บาทเท่านั้นเองสองร้อยเท่าไหร่นะสอง
สองร้อย
สองร้อยสิบหกบาทจะลดเหลือสองร้อยสิบหกบาทเท่านั้นวันนี้วันเดียวหมดแล้วหมดเลยใครซื้อสองชุดกดเลยในตะกร้าเร็ว
กดเลยกดเลยกดเลย
กดเลยจ้ากดเลยเร็วกดเลย
คุ้มจริงๆคุ้มจริงๆ สิบวิสุดท้ายค่ะ
สิบวิสุดท้ายจ้ากดเลยเร็วกดเลย
กดสองชุดกดสองชุด
เอาเลยเอา
สองเซตสองเซตได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สองร้อยสิบหก บาท
ครับผม
เร็วๆเลยกดเร็วๆรีบกดรีบจ่ายเร็วๆเดี๋ยวหมด
เดี๋ยวหมดไม่ได้ราคานี้แล้วนะ
สองเซตเนี่ยได้สี่กระปุกนะถ้าผมเอาตะกร้าลงราคากลับไปเท่าเดิมนะครับตอนนี้วันนี้มีราคาพิเศษสี่กระปุกเหลือกระปุกละเท่าไหร่นะ
สองร้อยสิบหก บาทสองร้อยสิบหก บาท
สองร้อยสิบหกบาทกดเลยเร็ว
สองร้อยสิบหก บาทเร็ว สองชุดสองชุดสองชุดเร็วจ้า
โอ้โห
เฮ้ย
เหลือกระปุกละร้อยแปดบาทได้ทั้งหมดสี่กระปุกใช่ไหมกระปุกละร้อยแปดบาทก็รวมเป็นเท่าไหร่ สี่
ทั้งหมดอ่ะมันจะเป็นสองอ่าสี่ร้อย
สี่ร้อยสามสิบสอง
สี่ร้อยสามสิบสอง
อ่า
สี่ร้อยสามสิบสอง บาท
สี่สามสองใช่ฮะ
โอ้โหกดเลยทุกคน
เออกดสองเซตได้สี่กระปุกนะครับ
ลดไปอีกโอ้โห
โคตรถูกโคตรถูก
เนี่ยกำลังวิ่งเลยเนี่ย กำลังวิ่งเลยเนี่ย
ซื้อสองชุดให้ทุกคนคุ้ม
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วไปแล้วโอ้โห เก้าร้อยบาท
อีกกี่บ้านอีกกี่บ้านครบพัน
เก้าร้อยบ้าน
อ่ะเอาถึงพันไป
อ่า
จะได้ฟัง
ประมาณร้อย
ฟังแคนสักรอบก่อน
เออ
ได้ไหม
นี่ เอฟ ซี อาจารย์เบียร์
ข้างหลังรออยู่อ่ะข้างหลังก็ยักหน้าอย่างนี้
อ๋ออ่ะ
เดี๋ยวนี้ทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นตะกร้าไว้ให้
ได้เลยได้เลย
ติ๊กต็อกยืนมองอยู่แม่หรอกยืนกดดันผมอยู่เดี๋ยวช่องผมบินแม่ละเขามองผมอยู่
อ๋ออุ้ยตำรวจมา
อ่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นตะกร้าไว้ให้ให้อาจารย์เนี่ยของใคร เอฟ ซี อาจารย์สามารถกดได้จนกว่าผมจะลงไลฟ์เลยวันนี้เดี๋ยวผมดึงไปจนตีสองตีสามนู่นนะก็ใครดูอยู่ก็กดได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าคนที่คาตะกร้าเนี่ยผมเชื่อว่าคนเป็นพันเนี่ยยังจ่ายตังค์กันไม่ทัน
ใช่ใช่
นะถ้าผมไปดึงปลั๊กตอนนี้คนเป็นพันจ่ายจ่ายไม่ได้เลย
อืม
อย่างน้อยมันก็ไหลได้อะนะครับก็จ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับกดสองชุดคุ้มกว่านะตกชุดละสองร้อยสิบกว่าบาทเองนะครับจากปกติเมื่อกี้สองร้อยเจ็ดสิบใช่ไหมเหลือสองร้อยสิบเองนะ
อืม
กดไปทุกคนกดไปครับผ
คุ้มมาก
ม อ่ะข้างหลังจะแถมเลย เอาไหมล่ะไป
โลเลย
ไหลอยู่เรื่อยๆไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆแหม่รอบหน้าถ้าอาจารย์เอากระโถนมาใส่ตะกร้านะผมว่ารัวเลยเนี่ย
ว้าว
จริง
เนอะ
รัวเลยนี่นี่ก็ยังคนยังกดนะคนยังชำระเงินอยู่แต่ไม่ทัน
อาจารย์อย่าเพิ่งขึ้นราคานะให้การลงไลฟ์ก่อนค่อย
ได้
อ่าอาจารย์ตรึงราคา
ต้องให้แบบจบวันนี้ไปก่อน
อ่า
เพราะว่าตอนนี้คนกำลังอยู่ในตะกร้าเอาตะกร้าขึ้นมาหน่อยสิเมื่อกี้อยู่อะไรนะ
โอ้ยยังเป็นพันอยู่เลยอ่ะ
คนอยู่อะไรในตะกร้าของอาจารย์ตอนเนี้ย
ครับ
โอ้โหเป็นพัน
โอ้ยังเป็นพันอยู่เลยอ่ะ
แน่นเลยเบียดกันอยู่ในนั้น
ใน
อาจารย์บิ้วให้เขากดชำระเงินหน่อย
เออชำระเงินด้วยเร็วๆเข้าไปทำหาอะไรผมไม่เข้าใจเข้าไปส่องอะไรกันมันไม่จ่ายตังค์
วันนี้เปิดตัวไงเข้าไปส่องก่อน
เปิดตัวเปิดตัว
ต้องส่องแล้วจ่ายเลย
แต่มันไหลอยู่มันไหลอยู่
อืม
ตอนนี้เดี๋ยว
จ่ายไป
จะรู้พันน่ะเพราะว่าคนยังรอกดอยู่
ใช่
นะ
นะครับ
คุ้มมาไป
จ้องนะเอาโอเค
ขอบคุณครับ
ได้ได้ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณมาก
ผมเนี่ยตัวแข็งหมดแล้ว กาแฟแก้วที่ผมกินนะอาจารย์วางเป็นแก้วเนี่ยเป็นยี่ห้อยังไม่ได้เลย
ครับ
อาจารย์ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ขอบคุณมากนะขอบคุณนะครับน่ารักมากอาจารย์เบียร์น่ารักเฮ้ยอาจารย์ขอบคุณมากขอบคุณมากอาจารย์
ดีใจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไปกันต่อฮะไปกันต่อครับ
ได้เลยจ้าเซ็ตคู่สู่ขวัญของอาจารย์ยังในตะกร้าอยู่
โอเคสองอันเลยป่ะคะโอเค
อาจารย์บออาจารย์บอพี่ผู้ขอบคุณมากขอบคุณมากจ้ะพี่ผู้ขอบคุณมากจ้ะ
ไม่ไม่
รักมาก
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มีมีมีใครมีซื้อกาแฟไว้บ้างไหม
อ่ะใครมีกาแฟเย็นมาเอาขอจองมาแล้วเชิญพิเศษ
โอ้แทงมาแล้วโอ้ยไม่ไม่ไม่เอาไหนไม่เห็นมีใครเลยนี่โอ้
จับนั่งเลยจับนั่งเลย
นี่ตำนานนะตำนานเมืองไทยเชิญเลยครับพี่เชิญเลยครับ
เอ๊ะใส่เนี่ย
นั่งเดียว
อะไรอะไรพี่
นี่ไลฟ์อยู่ป่าวะ
ไลฟ์อยู่ดิ
กาแฟหน่อยนอกรอบแล้วได้นอกรอบแล้วตอนนี้
TikTok เหรอพูดหยาบไม่ได้เลยพูดหยาบไม่ได้
พี่นั่งช่วยขายของเออคนเขาที่มาเขา
เห็นไหมนี่มีคนพิมพ์มาแล้วนี่ระดับตำนานมา
เอ๊ะเขาพิมพ์อาจารย์บออาจารย์บอ
อาจารย์บอ
ผมว่าเขามองว่ามามาอยู่ด้วยกันได้ยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ของอะไรรีบมาขึ้นมาเร็วของอะไรขึ้นมา
เอฟ ซี ครับพี่บอ
สินค้าสินค้า
พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
จ้ะสินค้าสินค้าขึ้นมาก่อน
ข้าวข้าวข้าวอาจารย์นี่โอ้โหเฮ้ย
ว้าว
มาแล้ว
ฟังพี่บอบู
เฮ้ยข้าวที่มาจากอาจารย์นี่นะเอาแล้วอาจารย์ไม่มาช่วยด้วยเหรอ
เรียกอาจารย์ได้ไหมคะ
อาจารย์ไปไหนแล้ววะอาจารย์มาช่วยสิ เอาอาจารย์มาช่วยสิ อ๋อ ได้
นี่เขามีหม้อข้าวมาด้วยนี่
นี่ไงไอตัวนี้ไงนี่ไง
คนถามหานี่นะ
นี่ไงทุกคน
โอ้แฟนคลับเยอะพี่
มาดูพี่บอบูครับ
พี่บอบู
แต่ยังไม่พร้อมนะ
พี่บูขายข้าวแล้วพี่บูขายข้าวเหรอ
นี่เป็นไงล่ะทุกคนโหเจ็ดศูนย์มาเลยอ่ะ
มาแล้ว
ระวัง
เอามาให้
เตรียมมะพร้าวมาให้
โต๊ะนั่นโต๊ะ
เอาโต๊ะเอาโต๊ะเล็กวางหน้าอีกอันก็ได้ดิ
ไม่ได้โต๊ะอีกอัน
โต๊ะเล็กอยู่นู่น
เยอะนิดนึงนะครับเยอะนิดนึง
จ้ะ ยินดีจ้ะ
ให้พี่น้องกันเหนื่อย
ไหว
ทั้งวันทั้งคืน
ผมมีคนช่วยแล้ว
ใช่ใช่อาจารย์ กับข้าวมีเม็ดข้าวก็มีนะน้องกัน
จ้ะ
พี่ขายของจริงนะจ๊ะ
จ้า วันนี้คนถามหาหม้อเยอะ
มีใครพูดอีกแบบนึง
อะไรอะไรคือเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์อะไรคือไม่รู้เลย
อ๋อนี่ของพี่พี่ติดนี่
นี่ตาม
เลยเป็นด่า
ตามมากันถึงตรงนี้เลยเนี่ย นี่เขาตามเล่นกันถึงตรงนี้เลยเนี่ย
โชว์เม็ดข้าว ให้ดู
นี่ เอฟ ซี พี่บอบูเพียบนะ เดี๋ยวอาจารย์
อาจารย์เขาเชิญอาจารย์อาจารย์เชิญค่ะ
แล้วสองคนนี้รวมกันได้ยังไง
อยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้าวอย่าบังอาจารย์อย่าบังอาจารย์
อย่าบังอาจารย์อย่าบังอาจารย์
ไม่เป็นไรข้าววางไว้เลย ยืนได้ไม่เป็นไร
ยืนได้นะอาจารย์
จะนั่งก็ได้
ไม่สวย
นั่งนั่งมันจะบัง
อาจารย์อาจารย์คุ้นพี่บูเคยเจอกันไหมครับ
ไม่เคยเคยจะเห็นในทีวี
นี่
อะไรบนนี้
พอกันเลยนี่จริง
เต็มหมดเลย
ถ้ามีบอลสักคู่แล้วอาจารย์กับพี่บูนั่งด้วยกันนะ
ทำอะไรนะภาคบอล
ใช่ใช่
ครับผม
โอ้เขาตำนานเลยอาจารย์ เรื่องบอลเนี่ยนะ
ทำอะไรเนี่ย
ขายข้าว
เริ่มขายยัง
เริ่ม
เอาเอาเลยจ้าพี่เอาเลย
กล้องตรงไหนคะเนี่ยมองไม่เห็น
นี่นี่กล้องอยู่นี่
อ๋อสวัสดีค่ะ
เป็นอะไรครับพี่พูดได้เลย
อ๋อข้าวเรนโบว์นะคะมาจากจังหวัดกำแพงเพชรค่ะเคยมาครั้งหนึ่งแล้วค่ะวันนั้นปังมากวันนี้จะมาซ้ำค่ะสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนี้เลยนะคะ
วันนั้นอาจารย์ช่วยเยอะนะ
อาจารย์ช่วยเยอะมากเลยอาจารย์อาจารย์ทานยังคะเนี่ยข้าวเรนโบว์
ยัง
อาจารย์ลองทานนะคะอันนี้เป็นหอมมะลิแท้ๆเลยจาก
เดี๋ยวอาจารย์จะฉันเย็นให้ดูเลยนะ
ข้าวของเรานะคะข้าวเป็นเกรดพรีเมียมนะคะเป็นเกรดพรีเมียมเลยที่เอามาของเราในของจริงนะคะไม่จกตาแน่นอนอันนี้คือลงสีรับประกันให้เลยนะคะท่านใดที่มีปัญหาหรือว่ายังไงก็ add มาบอกได้นะคะที่ซื้อไปครั้งที่แล้วแต่ลองไปอ่านคอมเมนต์ดูนะคะที่แล้วเนี่ยค่ะคอมเมนต์ดีมาก บอกอร่อยถูกใจตรงสเปคค่ะ และที่สำคัญตรงปกค่ะ ไม่จกตาลูกค้าแน่นอน เอฟ ซี คุณกันไม่ผิดหวัง
อ
ครับ
อ่า
ขอราคาเลยครับพี่
ืม
ขอราคาเลยนะคะ อันนี้เป็นข้าวหอมมะลิแท้นะคะ หอมมะลิแท้ๆสีใหม่ ๆ เลยนะคะ
ครับ
เกรดส่งออกเกรดพรีเมียมนะคะ ปกติเราขาย สิบ กิโลเนี่ยห้าร้อยสามสิบเก้า บาท วันนี้ไลฟ์นี้นะคะ ให้เลยนะคะ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทค่ะ
ว้าว
อ่าจดเลยนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ ข้าวตัวนี้ วันนี้เอามาสี่ข้าวนะคะคุณลูกค้าคุณ
ตอนนี้ คน คนรอ
อ่าวันนี้นะคะ
คนรอหม้อหุงข้าวเนี่ย
แม่คนรอหม้อหุงข้าวจะพูดอยู่
เออ
หม้อหุงข้าวรอก่อนนะคะ
รอหม้อหุงข้าว
เพราะว่าเรารอมอกนิดนึงนะคะ รอมอก
เอาเหรอ โอ
อ่าตัวที่สองนะคะ
้
เป็นข้าวหอมไทยจัสมินนะคะ อันนี้ก็เป็นเกรดส่งออกเกรดพรีเมียมนะคะ ราคาถูกกว่าข้าวหอมมะลิ ปกติ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทวันนี้นะคะ เราให้เลยค่ะ สองร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะ
มี
สองร้อยหกสิบเก้า บาทนะคะอ่า
เขาถามว่ามีมีซื้ออะไรแถมหม้อไหมวันนี้
อ๋ออยากจะแถมให้อยู่ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้ามาจัดให้
อ๋อ
สิบสองเหลือสิบสองนะ รอนิดนึง
อ่าได้เดี๋ยวไปเตรียมวางแผนหม้อมาก่อน
ใช่เดี๋ยววางแผนหม้อก่อนค่ะ เรื่องมอกไม่อยากให้มีปัญหาเนาะอ่าข้าวตัวที่สามนะคะ เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เหมือนเดิม
ไม่ต้องพูดอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเหมือนกัน มีแค่ สี่ร้อยหกสิบ ออเดอร์นะคะ หมดแล้วหมดเลย เป็นข้าวเกษตรกรจริงๆนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่อินทรีย์ค่ะ หนึ่งกิโลนะคะ น่าจะส่งฟรีนะคะ ปกติ หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท เราเหลือแค่ เก้าสิบเก้า บาทค่ะ ไปอ่านในคอมเมนต์ได้เลยนะคะว่าลูกค้าชมอร่อยมาก ตรงปกไม่จกตาแน่นอนค่ะ อ่า
พี่พี่เบนซ์
กี่กิโลกี่กิโล
หนึ่งกิโลนะคะหนึ่งกิโล
ให้พี่จอมกินข้าว
อันนี้ดมได้นะคะ นี่ข้าวหอมมะลิค่ะ ดูเม็ดได้เลยนะคะ
อันนี้เม็ดสวยจัดนะ
เม็ดสวยมาก
อันนี้เม็ดสวยมากนะ
เม็ดดีค่ะ อันนี้หอมมะลิแท้ๆเลยนะคะ
เม็ดสวยมาก
ไรเบอรี่เหรอครับ
ไรเบอรี่ค่ะ
ไรเบอรี่เท่าไหร่ครับ
ไรเบอรี่เหลือจากหนึ่งร้อยสิบเก้า บาท เหลือ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่งฟรีค่ะ คุณการส่งฟรี
แล้วข้าวเขาขึ้นหม้อมากส่งฟรีด้วยนะครับ
ค่ะส่งฟรี
ส่งฟรีทุกอย่างเลยกดเลยจ้าทุกคน
ดูครับ
ส่งฟรีเลยค่ะ
เร็ว
นี่ไรเบอรี่เป็น
ไรเบอรี่ค่ะ
ไลบรารีไป
เก้าสิบเก้านี่ได้กี่โล
นี่อะไรจ๊ะ
อ่าเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งกิโลนะคะ มีแค่ สี่ร้อยห้าสิบ ออเดอร์เท่านั้นนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ ออเดอร์หมดแล้วค่ะหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วค่ะ
ข้าวหอมมัน ข้าวหอมมันมันเงา
ๆสวยข้าว
ข้าวสวยมากค่ะ
มากเลยอ่ะ
เรียงสวยมาก
เรียงสวยเนี่ยเห็นไหมคะ
เนี่ยข้าวหอมมัน
เห็นเม็ดข้าว กดซื้อได้เลยนะคะกดได้เลยกดได้เลย
มันเงามาก
ไลบรารีครับอันนี้ครับ
สี่ร้อยหกสิบ ออเดอร์เองนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะ
นี่จัสมิน
อันนี้จบแล้วอ่ะ
ข้าวหอมจัสมินครับ
อ่า และตัวสุดท้ายนะคะ ข้าวมาวันนี้อยากจัดให้ เป็นข้าวละสูตรประหยัดนะคะ เป็นข้าวประหยัด
โอเค
ปกติเราขายอยู่ สองแปดเก้า นะคะ สิบ กิโล วันนี้เหลืออยู่ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ
โอ้โห
คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เลย สิบ กิโลค่ะ
สิบโล
ค่ะ เป็นข้าวประหยัดนะคะ
อันนี้เปิดปลายทางป่ะ
เปิดไปทางค่ะ
เปิดปลายทาง
อ๋อเปิดไป
เปิด
ด้วยมีปลาย
ทางด้วย
ไปทาง
ทางด้วย
ส่งฟรีไหม
ด้วยนะคะ ส่งอ่าส่งฟรีนะคะ สุดยอด
โอ้โหอันนี้
กดได้เลยนะคะราคาสองสองเก้า
โหส่งข้าวฟรีว่ะ
นะคะ สิบ กิโล อ่า
อันนี้พี่ไปลงสีเองไหม
ลงสีโดยตรงค่ะ
เปิดมากี่ปีแล้ว
ยี่สิบสอง ปีค่ะ
โอ
โอ้โห
้
อันนี้คือ
ยี่สิบสองปี
ความพรีเมียม
ครับ
นะมันต่างกันคืออันนี้มันเป็นข้าวเกรดพรีเมียมหมดทุกคนดูข้าวที่ออกมาเห็นไหมเม็ดสวยมาก
ใช่ค่ะเกรดพรีเมียม แต่อันนี้อันนี้ข้าวหอมมะลิแท้เลย อันนี้เป็นสูตรประหยัดค่ะลองดู
เม็ดสวยมาก พี่เบนซ์
กดได้เลยนะคะกดแล้วกดเลยค่ะ
เอาจานเอาจานหน่อย
ส่งฟรีนะคะ
เอาจานหน่อยให้ให้ ระดับกูรูเขา test ข้าวก่อนว่าข้าวเนี่ยอร่อยจริงไหม
เลยหม้อนั้นอะไรฮะหอมมะลิ
หอมมะลิค่ะใช้ตะเกียบ
หรือจะลองจัสมิน
รูริเวอร์พูล
จัสมินก็มีค่ะมีทุกอย่างเลย
ผมมีกลับด้วย
ถ้วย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 มุก
ไข่เจียว
รอจานสักครู่เดียว
เป็นกูรูนี่เอาคะแนนถ้าคะแนนความน่าเชื่อถือนะ
จานถ้วยครับ
ผมให้สิบ
ได้
เต็มร้อยไม่ใช่เต็มสิบระดับความน่าเชื่อถือสิบก็คือสิบเลย
อันนี้สิบ
ระดับพี่จอมเนี่ย
ได้ค่ะ
ถ้าข้าวอร่อยก็ต้องอร่อยแน่นอน
ตรงปกไม่จกตาอร่อยแน่นอนเกรดพรีเมียมนะคะ
พี่สักครู่เดียวนะครับจานครับ
อ่าอันนี้เลยค่ะลองชิมดูว่ามี
อ่าแล้วมีช้อนมาด้วยไหมช้อนช้อน
ช้อนช้อนค่ะช้อน
วันนี้ส่งฟรีนะ
ส่งฟรีค่ะส่งฟรี
เออ
ส่งฟรีค่ะ
รอสักครู่เดียว
นี่เขาบอกไปเตรียมเป็ดมากินกับข้าวด้วยนะวันนี้นะ
ใครยังไม่กินข้าวนะคะอันนี้ข้าวหอมใหม่ๆเลยอาจารย์ตัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีให้เลือกสี่ choice นะพี่เลือกได้เลยค่ะ
นี่ค่ะ กลิ่นหอมมากอันนี้ข้าวมะลิแท้ๆเลยนะคะพึ่งพึ่งสี
โอ้ยข้าวสวยจัดเลยนะ
สวยจัดค่ะ
ข้าวสวยมาก
พรีเมียมค่ะนี่เป็นข้าวเป็นเม็ดเต็มข้าวพรีเมียมนะคะ
ข้าวสวยมาก
อันนี้ข้าวข้าวหนึ่งถ้วยน้ำหนึ่งถ้วยนะคะเป็นข้าวใหม่เลยค่ะข้าวหอมมะลิใหม่ๆเลยนะคะมะลิแท้เลย
นี่
หอมไหมคะลองดมดูนะคะ
นี่กูรู้เรื่องข้าวสวยข้าวสาร
กินข้าวเปล่าก่อนข้าวเปล่า
เอาข้าวเปล่าก่อน
มี
เป็นไงคะ
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยังไงครับ
ร้อน
สั่งแล้วสั่งแล้ว
มีคนมีคนชิง
อร่อย
น้ามา
เห็นไหม อร่อยมาก เขาบอกไม่มีตะกร้า
พี่เบนพี่เบนกะเพราหน่อย
ตะกร้าขึ้นอยู่
ตะกร้าขึ้นอยู่นะคะตะกร้าขึ้นอยู่ค่ะ ส่งฟรีค่ะคุณลูกค้า
เก้าสิบเก้าบาทเองเหรอ เก้าสิบเก้าบาทนี่อะไรอะพี่
เก้าสิบเก้าไรเบอรี่หนึ่งกิโลค่ะ
หนึ่งกิโลไรเบอรี่
อันนี้อันนี้
ไรเบอรี่อินซีนะคะข้าวตัวนี้เป็นไรเบอรี่อินซี
มันคือพรีเมียม
สี่ร้อยใช่เป็น เหรอสี่ร้อยไรเบอรี่รอบนี้แล้วหมดเกลี้ยงเลยค่ะ เก้าสิบเก้าบาทส่งฟรีนะคะอันนี้เป็นไรเบอรี่อินซีค่ะใช่ใช่สีเขียวเลย
นี่ไรเบอรี่
ไรเบอรี่อันนี้ข้าวสุดประหยัดค่ะ สีดำค่ะลูกสีดำหม้อเยอะ ไรเบอรี่อยู่นี่ค่ะ
อันนี้ข้างหน้าสรุปอีกครั้งหนึ่งมีข้าวอะไรบ้างครับ
ข้าวสี่ตัวนะคะอันดับแรกคือข้าวพรีเมียมข้าวหอมมะลิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่าตัวนี้ถุงสีเขียวนะคะแล้วก็มีข้าวจัสมินนะคะข้าวจัสมินข้าวหอมไทยนะคะแล้วก็อันที่สามคือข้าวไรเบอรี่ที่กำลังตักอยู่อันที่สี่คือข้าวสูตรประหยัดนะคะข้าวราคาประหยัดนะคะ อ่ะสองร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะเฉพาะวันนี้เท่านั้นค่ะสิบกิโลนะคะ
เดี๋ยวเรากล้องมาก่อนเดี๋ยวเรากล้องมา
นี่ครับไปดูที่พี่จอมครับ
สวยไหม
เหลือกิโลละเท่าไหร่
เหลือกิโลละสองสิบกิโลสองร้อยยี่สิบเก้าบาท
สองร้อยยี่สิบเก้าเหรอครับ
ใช่ค่ะสิบกิโลสอง
ทุกคนนี่ราคาสิบกิโลนะ
สอง
ราคาสิบกิโล
กรุบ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 
กรุบกรุบใช่มันจะออกกรุบกรุบเป็น
อ่ากรุบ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 
หนึ่งถุงแบบนี้นะครับหนึ่งกิโล
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะครับ
เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เก้าบาทนะครับปกติเราโอ้โหไรเบอรี่ราคา
ร้อยสิบเก้าบาทใช่ค่ะอันนี้เราไม่ได้ตั้งราคา
เพื่อสุขภาพด้วย
ใช่ค่ะข้าวสุขภาพถูกต้อง
กดได้เลยนะครับ
กดได้เลยนะคะเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
พี่พี่ขานะคะตะกร้าเรามีหนึ่งตะกร้านะคะแต่ว่ามีสี่ choice ที่อยากได้นะคะสิบกิโลนะคะมีในตะกร้านะคะแต่ถ้าเป็นไรซ์เบอร์รี่จะหนึ่งกิโลนะคะยืนยันออเดอร์ได้เลยค่ะ
เย้
มากดได้เลยนะครับข้าวเรนโบว์นะครับ
นี่อ่ะพี่เอากะเพราหน่อย
กะเพราค่ะ
มากินผสมกันได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ได้
ผสมได้เลย
แล้วมีคนเขาทำไหมฮะ
มีค่ะปกติทานทุกวันอยู่แล้วผสม
ผสมกันเลยได้เลย
ใช่ค่ะ
ผสมตอนหุงก็ได้เหรอครับ
ใช่หนึ่งต่อหนึ่งตอนเราจะซาวน้ำเลยค่ะข้าวมะลิถ้วยหนึ่งแล้วก็ไรเบอรี่ถ้วยหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ๋อ เออ
เออผสมแล้วมันได้รสชาติใหม่
ถูกค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
ผสมได้ผสม
ได้เลยนะครับในตะกร้านะครับ
นี่ขนาดกินเปล่าๆยังได้เลย
นะคะ
กินเปล่าๆยังได้เลย
อร่อยใช่ไหมคะ
อร่อยฮะหิวฮะหิวด้วยฮะ
แสดงว่านุ่มข้าวนุ่มเลย
ไอ้เบนไม่ให้กลับพี่อะไรอ่ะ
ลองกลับไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ตักให้ นี่เลย
ชำระเงินกันด้วยนะคะอย่าค้างตะกร้านะคะ
ระหว่างนี้
ไหลๆเลยนะครับอยู่กับอาจารย์เบียร์
กดไปเลย
อยู่กับอาจารย์กดเลยค่ะกดเลยค่ะ
เก้าเก้า กิโลละเก้าเก้าครับอันนี้กี่กิโลนะอันนี้สิบใช่ไหมครับ
อันนี้สิบกิโลค่ะ
สิบกิโลเท่าไหร่ครับ
สิบกิโล
หมดเวลาค่ะ
ไลบรารี
ไลบรารีจะเป็นหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลใช่ค่ะอันนี้หอม
ไลบรารีหนึ่งกิโลหนึ่งถุงเร็ว
หอมมะลิแท้ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทเฉพาะคืนนี้นะคะปกติเราขาย ห้าร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะข้าวหอมจัสมินนะคะปกติเราขายอยู่ สามร้อยยี่สิบเก้า บาทวันนี้จัดโปรที่ สองร้อยหกสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็ข้าวราคาประหยัดนะคะเหมาะสำหรับคนน้องหมาน้องแมวก็ได้นะจริงๆแล้วราคาอยู่ที่สองแปดเก้าวันนี้ขายอยู่ที่สองสองเก้าค่ะ กดได้เลยค่ะกดได้เลยค่ะก่อนที่ราคาจะเปลี่ยนอ่า
กดได้เลยนะครับส่งฟรีไหม
ส่งฟรีค่ะ
ข้าวส่งฟรีก็คุ้มแล้ว
ใช่ของมีน้ำหนักแบบนี้นะ
ไม่ต้องแบกไม่ต้องขนนะคะหนักมาก
บางคนกังวลเรื่องค่าส่งนะครับวันนี้ส่งฟรีอย่างแน่นอนครับผม
ขอบคุณค่ะ
ข้าวไรเบอรี่เนี่ยจริงๆเนี่ยรอบที่แล้วออกดีมากนะ
สองพันกว่าบ้าน
นะออกดีมากแล้วก็เป็นข้าวที่ที่นี่เนี่ยเขาทำข้าวแบบเป็นแบบพรีเมียมอ่ะทุกคนใครอยากกินข้าวที่แบบ พรีเมียมสักครั้งนะ ท่านต้องลองแล้วเขาเป็นลงสีมาเองท่านจะได้กินข้าวที่เป็นข้าวคุณภาพ
เป็นข้าวที่แบบว่าเม็ดต่อเม็ดเลยไม่มีหักนะคะตัวนี้นะคะลงสีเข้ามาเอง
ขึ้นหม้อสวยด้วย
ใช่
เห็นไหม หอมด้วย
อืม
หอมมากข้าวไรซ์เบอร์รี่
นะครับนี่
อร่อยมาก
แค่เก้าสิบเก้าบาท
เนี่ยค่ะสวยมากเลยโอ้ใช่
หนึ่งกิโลนะครับเก้าสิบเก้าบาท
สวยมากค่ะ
ส่งฟรี กดนะครับ
อันนี้จริงๆ อยากจะให้อ่า เอฟ ซี คุณการช่วยนะคะ เป็นข้าวของเกษตรกรจริง ๆ ที่เรารับมาจากเขาเลย อันนี้มันเป็นข้าวนาแปลงใหญ่ที่เราช่วยเขาน่าสงสารนะคะ
อืม
เหลือประมาณห้าสี่ร้อยกว่าบ้านเองค่ะ
เหลือสี่ร้อยกว่าบ้านทุกคน เอฟ ซี กดเลยครับผม
ครับ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากติดไม่หยุดเลยฮะหยุดไม่ได้
ไม่หยุดเลยอ่ะ
ดูก่อนหุงเนี่ยเต็มเม็ดแบบนี้เลย
ใช่ค่ะเม็ดแบบนี้เรียงตัวสวย
ข้าวเขาสวยมากแล้วข้าวหอมมะลิเขาอะน่ากดจัด เพราะข้าวเนี่ยมันเงาเลย
ค่ะ
เนี่ยเนี่ย
หอมมะลิแท้ๆ
จอมเนี่ยดูเนี่ยข้าว
คุณกันลองดมดูกลิ่นมันจะ
ถ้ากินกับน้ำพริกนี่เข้าไหมฮะน้ำพริกน้ำพริกก็เข้านะ
ค่ะน้ำพริก
ข้าวมัน
ใช่ค่ะกินน้ำพริกอาจารย์เบียร์อร่อยค่ะรอส
แบบนี้ ดูดีมาก
มีของไหมอาจารย์
กดเลยทุกคน
มีนะเมื่อกี้เขาอยู่กินกันอยู่อะ
กุ้งนี่พี่จอม
เออมีมีมีของอาจารย์
กินกับคางกุ้ง
ของอาจารย์อยู่ไหน
กินกับข้าวนี่ละอร่อย ข้าวย่ออะไรนะ
เรนโบว์ค่ะ
เรนโบว์ครับผม
ข้าวเรนโบว์นะคะ
สายรุ้งสีสวยสดใสแบบนี้เลยนะครับเรนโบว์
วินาทีท้ายนะคะ
ยี่สิบวิสุดท้ายจ้า
อ่าช่วยกันกดในตะกร้าด้วยจ้ะทุกคน
กดเลยค่ะกดเลยกดเลยกดเลยค่ะ
เร็ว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 
กดเลยจ้ากดเลย
รุ้งงามเรนโบว์นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
กดได้เลยนะครับ
กดได้เลย
ข้าวพรีเมียมนะทุกคน
ข้าวพรีเมียมจริงค่ะ
ราคาจับต้องได้
ถูกค่ะ
นะข้าวหอมมะลิเนี่ยเท่าไหร่นะสิบกิโลสี่ร้อยสามสิบเก้าถูกไหมค่าส่งส่งฟรีนะ
ใช่ค่ะ
ตกโลละสี่สิบสี่บาทแต่คุณงี้ความพรีเมียม
อันนั้นเอ
ส่งฟรีส่งฟรีส่งฟรีจริงส่งฟรีจริงค่ะ
เงาเงาแวบข้าวอยากให้ท่านลองกด
ค่ะ
แล้วไรเบอรี่เก้าสิบเก้าบาทไรเบอรี่เป็นข้าวที่มีประโยชน์นะ
ใช่ค่ะ
แล้วต้องหาแบบเนี้ยข้าวอย่างเงี้ยคุณภาพเงี้ยมากินเพราะว่าอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยนะหุงแล้วยังเป็นตัวยังแบบ
ยังเป็นเม็ดอยู่
เออยังเป็นเม็ดแบบดีอ่ะไม่ได้แบบเละไม่ได้อะไรข้าวใหม่ใช่ไหม
ใหม่ค่ะ
เห็นไหมข้าวเนี่ยลงสีเข้ามาเองท่านได้กินข้าวจากเกษตรกร
เกรดพรีเมียมเลยค่ะ
พรีเมียมคุณภาพกดนะครับสักครั้งหนึ่งลองกดดูครับผม
อันนี้ส่วนมากเป็นเกรดขอบคุณค่ะเป็นเกรดส่งออกนะคะส่งออก
เดี๋ยวดึกๆเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาวนๆให้
ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยว
ฝากแบรนด์นะฮะ
ฝากแบรนด์
ฝากฝากแบรนด์ข้าวเรนโบว์ไลท์นะคะทำมา ยี่สิบสอง ปี ถ้าคนไทยได้กินข้าวเรนโบว์รับรองเลยค่ะตรงปกไม่จกตาแน่นอนตรงปกติชมได้นะคะถ้าเกิดประเด็นหรือปัญหาใดๆนะคะคุณลูกค้าที่ซื้อไปอ่ะ inbox มาบอกได้นะคะอาจจะมีผิดพลาดบ้างแต่รับรองว่าข้าวถูกใจแน่นอนค่ะ
เย้
ฝากเรนโบว์ไลท์ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณ
เอามาแล้วฮะผมว่าห้าคนนี้รวมตัวกันยาก
มามามา
ถ่ายรูปได้ไหมคะ
ข้าว ฟรีนะคะ
รวมกันได้ยังไง
นั่นน่ะสิ พี่เอมายังเอาพี่เอมาถ่ายด้วยไหม
เออเอได้เป็นเอของแล้ว
เอาไหมฮิวมาถ่ายไหม
คุณเอจิรากรเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
นู่นเหรอ
อีกาดำก็มาผมบอกแล้ววันนี้มาหลายหลายคนมาสบายเนี่ย
อ๋อ
คนมาเซอร์ไพรส์เยอะ
โอ้โหอาจารย์เชิญนี่ครับ
เอาเนี่ยพี่เออยู่นี่ไงพี่เอพี่เอ รบกวนนะ
พี่พี่คะยืนยันมาได้เลยนะคะ
อาจารย์มาอาจารย์ ขอรวมรูปรวมสักรูปหนึ่ง
กดจ้าสวัสดีจ้า
มาเชิญพี่จอมอยู่มา
พี่พี่ค่ะชำระเงินกันก่อนนะอย่าได้หนึ่งโลนะคะเป็นบลูเบอรี่นะคะพี่แล้วก็นะคะจะมีนะคะโปรโมชั่นสิบกิโลนะคะสามารถชำระเงินกันก่อนได้เลยค่ะนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
พรุ่งนี้เจ๊ไปลงพรีเซนเตอร์ข้าวหมดเลยทีนี้
ขายไปด้วย
กดยืนยันได้
อ่า
สิบโลกดได้เลยค่ะส่งฟรีมีไหมคะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากได้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณ
เอาเดียวเดียวเดียว
ขอบคุณครับขอบคุณครับอย่าลืมหม้อนะรอบหน้านะพี่ต้องมีหม้อแล้วนะ
ผมไม่เคยดู
คนรอ คนรอหม้ออะไรอะอะไรต่อ มีมีอะไรข้ามสคริปต์เครื่องดูดฝุ่นไปก่อนไหม เอาเหรอ เขาอยู่กันหลายคนเลยนะ ไหวไหม มีอะไรที่เป็นกิจกรรมร่วมได้ไหม อันเนี้ย ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก พี่เอาอะไรมา มาดิได้นะพี่
เดี๋ยวผมจะที
อ๋อเดี๋ยวมันเลยยันทีเหรอ น้ำใช่ไหม
ไม่ใช่น้
มาแล้วจ้า
โหแล้วมันเหมาะกับเราด้วยนะเนี่ย
ดีพี่ตอนนี้กำลังชุลมุนเลย อันนี้
แป๊บนึงนะ
ของแมนนะครับ
อันนี้เจ้าของมาป่ะ
พอฮะ อ๋องั้นให้พี่การขายเลยครับ
เหรอ
นี่ให้พี่จอมขาย
อะไรอ่ะ
ที่ดูด
นี่ไงคนละคน
อ่ะ
มีหัวเปลี่ยนให้ด้วย
เอาโหนจัดเลย
ได้เลยครับ เดี๋ยวขยับ
อาจารย์อาจารย์นั่งไหมอาจารย์นั่งเลย
มามามาขออนุญาตนะฮะ
อาจารย์นั่งเลยครับ
นี่
มา
น้ำพริกน้ำพริกอาจารย์อยู่ตะกร้าอะไร น้ำพริกอาจารย์อยู่ตะกร้าอะไร ตะกร้าสามน้ำพริกอาจารย์เบียร์ยังกดได้อยู่ไอ้โทษ อะไรนะหัวกุ้งคางกุ้ง
อาจารย์บอ
เอออาจารย์บอ คางกุ้งกับหนังไก่กดได้อยู่
เอาราคามาเลยพี่
นี่ขายเครื่องดูดฝุ่นก็ต้องเปิดกันแหละ
ที่ดูดฝุ่นเท่าไหร่ครับ
ตะกร้าเครื่องดูดฝุ่นขึ้นแล้วนะครับนะครับ
เฮ้ยเครื่องดูดฝุ่นอันนี้ผสม
สำหรับ โปรนะครับสิบเอ็ด สิบเอ็ดนะครับจากราคาเต็มนะครับแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหลือเพียง
สามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
เฮ้ยได้เหรอวะเครื่องดูดฝุ่นเครื่องละสามร้อย
เฮ้ยดูดได้จริงไหมเนี่ย
ได้จริงไหมเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมึงอย่าดูดเร็วเดี๋ยวมันไม่ขึ้น ไปช้า
เออ เฮ้ยมันได้จริงว่ะ
เออพี่เอากระดาษไหมครับ
ได้ได้ได้ครับ เฮ้ยคืนนี่เออ เฮ้ยเหลือเพียงสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะครับผม
สามร้อยกว่าบาท มีสามหัว
บาทนะครับ แรงดูด หนึ่งหมื่นสามพัน พี เอ นะครับสายไฟเนี่ยมีให้ยาวถึงสี่เมตรกันเลยทีเดียวนะครับจากราคาเต็มนะครับแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับเหลือเพียงสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
อาจารย์อาจารย์คิดยังไงกับเครื่องดูดฝุ่นชิ้นนี้ฮะ